คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้มาสัมผัสชีวิตป้าหมู หญิงวัยกลางคน อายุกว่า ห้าสิบหก ปี ในอดีตที่ป้าหมูยังมีเรี่ยวแรง ประกอบอาชีพแม่ครัวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ชะตาฟ้าเล่นตลก ใกล้รุ่งสาง นับความได้เกือบ แปด ปี ป้าหมูได้ลื่นล้มหัวฟาดพื้น กลายเป็นคนพิการ ต้องนอนอัมพฤกษ์ติดเตียงบุญซ้ำกรรมซัด สามีคู่ชีวิตต้องมาด่วนจากไปในก่อนวัยอันควร ป้าหมูไม่เหลือใคร มีเพียงลูกชายที่มีอาชีพขับรถรับส่งอาหาร ต้องคอยมาเที่ยวไร้เที่ยวคือ ป้อนข้าวป้อนน้ำ ดูแลป้าหมูแทนพ่อผู้วายชน
แฟนก็แฟนก็มาตาย เลยทำให้ยิ่งลำบากหนักเพราะแฟนก็ดูแลดี แล้วนี้ไม่มีก็เลยมาอยู่กับลูก ลูกก็ทำงานหนัก บ้านก็ต้องเช่าเขาอยู่ มันก็ลำบากอ่ะนอนบางทีนอนนอนทำไมเราไม่รวยสักที อยากจะรวย แต่ทำไม่ได้ค่ะมันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
แถมหนำซ้ำโรคภัยต่างๆ เริ่มมารุมเร้า ไม่ว่าเบาหวาน ความดัน และสมองซีกขวาอ่อนแรง ทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะลูกคำเดียว อยู่เพื่อลูก อยู่เพราะคนที่เรารัก ถ้าไม่มีลูก ป้าหมูคงจากไปนานแล้ว ทุกวันนี้ ป้าหมูมีค่ากินค่าอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าอยู่ค่ายา ได้มาจากเบี้ยคนพิการ เดือนละ แปดร้อย บาท รวมกับเงินลูกที่วิ่งส่งอาหาร
พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่แม่เขาล้ม แล้วเขาป่วยเนี้ย ต้องออกจากงานเก่า มาดูแลเขา ก็ ถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากส่วนหนึ่งแต่ว่า ก็ต้องสู้ไป
วันนี้ถ้าใครอยากช่วยชีวิตป้าหมู ก็สามารถโทรมาประสานที่น้องนัทลูกชายป้าหมูโดยตรงเลยนะคะ หรือท่านใดอยากร่วมด้วยช่วยเหลือ ก็สามารถช่วยเหลือมาที่เลขบัญชีของน้องนัทลูกป้าหมูโดยตรงเลยนะคะ ความเจ็บ ความจนที่กล้ำกลืน ยากหวนคืน ความฝันที่ควรหา มีเพียงความเจ็บปวดทั้งน้ำตา มีเพียงค่าตอบแทนคุณคือความกตัญญู และทั้งหมดนี้นายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ